สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึง ใบแจ้งยอดเงินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็คือปีที่ผ่านมา ของกองทุนบำเหน็จบำนาญนะครับ หรือที่เราเรียกย่อว่ากบข.นั่นเอง ก็คงเป็นที่ทราบกันดีนะครับ ใบแจ้งยอดเงินประจำปีนี่เราจะมีไว้ใช้สำหรับลดหย่อนภาษีนะครับสำหรับช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมในปีถัดไปนะครับ ขั้นตอนการโหลดนะครับ เราก็สามารถ ไปได้สี่ทิศทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือช่องทางที่ง่ายที่สุด ช่องทางที่ผ่านอีเมลนะครับ กบข.จะส่งเมลไปให้เราโดยอัตโนมัติ ผ่านอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้กับกบข.นะครับ ถ้าเป็น Hotmail จะอยู่ในไฟล์ขยะนะครับ ที่ผมลองเข้าไปตรวจสอบดู เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ช่องทางที่สองนะครับ ก็คือผ่านบัญชี ไลน์ ซึ่งเป็นบัญชีทางการของกบข.นะครับ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ว่าเป็นบัญชีที่เป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ช่องทางที่สามนะครับ ก็คือไปที่เว็บไซต์ของกบข.นะครับ ชื่อ มาย จี พี เอฟ ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก่อนที่จะ กดข้อมูลอะไรลงไปนะครับ ให้เช็คดีๆว่าเป็น ยู อาร์ แอล ชื่อตรงตามนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอาจจะมีฟิชชิ่ง มาหลอกรับข้อมูลจากเราก็ได้นะครับ ช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือช่องทางการลงแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ล็อกอินครั้งเดียว แล้วก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ตลอดเวลา อันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ทีละอย่างเลยนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างของช่องทางที่หนึ่งนะครับ ก็คือส่งมาทางอีเมลที่เราผูกไว้กับการลงทะเบียนกบข.นะครับ เขาก็จะส่งมาให้เราเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งของผมผูกบัญชี Hotmail ไว้นะครับ ปรากฏว่ามันมาอยู่ที่ถังขยะนะครับ เราก็ ลองมาค้นดูนะครับ บาง บางท่านอาจจะ อยู่ที่หน้าหลักอยู่แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอไฟล์ พี ดี เอฟ ก็สามารถ กดดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยววิธีการเปิดจะบอกในตอนท้ายคลิปนะครับ ครับ ช่องทางที่สองก็คือช่องทาง ไลน์นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เพิ่ม ไลน์ของกบข.ให้เป็นเพื่อนนะครับ ก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้าหลัก แล้วก็ คลิกไปที่บัญชีทางการนะครับ เราจะเจอบัญชีของแท้นะครับ กดที่ช่องค้นหาก็ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่า จี พี เอฟ นะครับ ก็จะมี จี พี เอฟ Community นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ลองจิ้มเข้าไป ของแท้ก็จะต้องมีโล่สีเขียวด้านหน้านะครับ แล้วก็สังเกตจำนวนเพื่อนจะมีอยู่ สี่แสน กว่าคนนะครับ ในตอนนี้เดือนมกราคมปี หกสี่ นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนนะครับ ตรงปุ่มแชทของผมเนี่ยมันจะมีคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ ก็ให้เรารับเป็นเพื่อน เมื่อเราเข้ามาที่แชทนะครับ เราก็จะเห็นข้อความอัตโนมัติที่ส่งมาเรียนสมาชิกกบขนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปดาวน์โหลด ใบแจ้งยอดนะครับสำหรับปี หกสาม หรือเราสามารถมาที่เมนูด้านล่างแชทนะครับ จะมีปุ่มเมนู นะครับ ตรงบริเวณสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ดาวน์โหลดใบแจ้งยอดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะลิงก์มาที่หน้าเพจนี้นะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ เขาอาจจะให้เราเข้าระบบด้วยการ กรอก username ก็คือเลข สิบสาม หลักกับรหัสผ่านที่เราได้สร้างเอาไว้นะครับ ก่อนเป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นก็ มันจะไม่ถามอีกนะครับ กดที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลด อ่ามันก็จะเข้าไปที่ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ถามว่าต้องการดาวน์โหลด พี ดี เอฟ อันนี้หรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะดาวน์โหลดเขาก็จะมีการให้ยืนยันรหัสผ่านด้วยวันเดือนปีเกิดนะครับ เราก็กดไปได้เลย ช่องทางที่สามนะครับ ก็คือเข้าที่เว็บไซต์ของกบขโดยตรงนะครับ อาจจะไปที่ Google แล้วพิมพ์กบขก็ได้นะครับ รายการที่หนึ่งเลย กบขอ่ามันก็จะ ลิงก์มาที่ หน้าของเว็บไซต์กบขนะครับ สังเกตที่ ยู อาร์ แอล ด้วยนะครับว่าเป็น จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือไม่นะครับ ถ้าใครไม่ต้องการที่จะลงแอปพลิเคชันนะครับ ก็ให้เปลี่ยนหน้าตาของ เพจนะครับ ให้กลายเป็น เวอร์ชันเว็บไซต์นะครับ เพื่อที่มันจะไม่ได้ลิงก์ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าระบบ มันจะมาที่หน้านี้นะครับ มายจีพีเอฟ ดอท จีพีเอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เข้าที่เมนู แล้วก็ เข้าระบบนะครับ ก็รหัสผู้ใช้นะครับ เลข สิบสาม หลัก รหัสผ่านก็ตามที่เราตั้งนะครับ ส่วนใครที่ลืมรหัสหรือยังไม่เคยลงทะเบียนใช้งานกบขนะครับ ก็ ให้กดด้านล่างนะครับ ลงทะเบียนใหม่หรือลืมรหัสผ่าน มันก็จะมี เงื่อนไขมีกรณีให้ให้เราดำเนินการเป็นขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวจะมีต่อนะครับ แล้วก็กดเข้าระบบ เมื่อเข้าระบบได้แล้วนะครับ เราก็เลื่อนมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มองหาคำว่าขอสำเนาใบแจ้งยอด อ่า ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะโผล่หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกปีที่เขาต้องการนะครับ อ่า ปี หกสาม สามสิบเอ็ด ธันวา กดเลือก อ่า ระบบก็จะถามว่า วันเดือนปีเกิดของคุณนะครับ เป็นรหัสผ่านการเปิด พี ดี เอฟ อ่า ก็จะเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถนำไปปริ้นเพื่อที่จะนำไปแนบลดหย่อนภาษีได้นะครับ ช่องทางที่สี่นะครับ ก็คือการดูจากแอป My GPF โดยตรงนะครับ ซึ่งเป็นช่องทางที่ผมมองว่าก็สะดวกดีนะครับ สามารถเข้าไปตรวจเช็คยอดเงินต่างๆของเราได้เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมา หลังจากที่เราล็อกอินหรือเข้าระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าต่าง ป๊อปอัพขึ้นมา ก็กดได้เลย เราก็กดเข้าไปได้เลย เขาก็จะถามรหัสผ่านนะครับ ก็เป็นวันเดือนและปีพศเกิดของเรานะครับ บันทึกแล้วนะครับ ตกลง ผมก็จะเลือกใช้เป็นโปรแกรม พี ดี เอฟ ถามรหัสอีกรอบนะครับ กรอกวันเกิดเข้าไปก็จะสามารถเปิดได้ อ่า แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า สี่ ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ง่ายที่สุดก็คือรับผ่านอีเมลได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ส่วนช่องทางที่ผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับการใช้งานดูข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็คือการลงแอปพลิเคชันไปเลยนะครับ ล็อกอินครั้งเดียวแล้วก็ดูได้ตลอดเวลานะครับ สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกกบข.ทุกท่านนะครับ เผื่อใครที่ต้องการจะโหลดใบแจ้งยอดปี หกสาม นะครับ แล้วลืมแล้วว่าไม่รู้จะไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ลืมรหัสผ่านที่จะต้องการเข้าระบบ ของกบขนะครับ ก็ให้มองหาคำว่าลืมรหัสผ่านอาจจะมีปรากฏในแอปพลิเคชัน หรือมาที่เว็บไซต์ของกบขนะครับ มาย จี พี เอฟ ดอท จี พี เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แล้วกดที่เมนูนะครับ กดเข้าระบบ นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราล็อกอิน เมื่อเราลืมนะครับ เราต้องการจะสร้างรหัสผ่านใหม่ ก็ให้กดคำว่า ลืมรหัสผ่านนะครับ หรือลงทะเบียนใหม่ ก็จะมีหน้าต่าง ให้เราเลือกอยู่สามรายการนะครับ รายการที่หนึ่งก็คือลงทะเบียนใหม่ ในกรณีที่คนไม่เคยใช้ เข้าระบบทางเว็บไซต์ของกบขเลยนะครับ และก็ยังไม่เคย เข้าระบบผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ กรณีที่สองก็คือการขอรหัสผ่านใหม่ ก็คือคนที่เคยเข้าระบบกบขผ่านเว็บไซต์มาแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือลืมรหัสผ่านนั่นเองนะครับ กรณีที่สามก็คือขอรหัสผ่านใหม่ คนเคยใช้แอปพลิเคชันของกบข บนมือถือนะครับ อันนี้คือคือสามกรณี เราก็เลือกกรณีที่ถูกต้องกับ ประสบการณ์ของเรานะครับ สมมติว่าผมจะขอรหัสผ่านใหม่นะครับ เราก็กดดำเนินการ เขาก็จะให้เรากรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรานะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไป แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่เคย ล็อกอินเข้าใช้ทั้งในเว็บไซต์ และก็ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันของกบขหรือ My GPF นะครับ ให้เรากดเลือกตัวที่หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นการเริ่มต้น แล้วก็กดดำเนินการ จะแตกต่างกันก็คือเขาจะขอหมายเลขหลังบัตรประชาชนด้วยนะครับ สำหรับกรณีที่เริ่มใหม่ยังไม่เคยล็อกอินทั้งสองแบบนะครับ ก็ดำเนินการต่อไปตามที่เขาถามนะครับ อาจจะมีการถามวันเดือนปีเกิด หรืออาจจะมีการตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้เราคีย์หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็รอรับรหัส โอ ที พี เพื่อยืนยันว่าเป็นตัวตนของเราจริงนะครับ เราก็ดำเนินการต่อไปตามขั้นตอน สุดท้าย ก็ จะให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ควรจะจดไว้ด้วยนะครับ เพื่อกันลืมในภายภาคหน้า เมื่อตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองล็อกอินดูนะครับ ส่วนใหญ่ ชื่อผู้ใช้ก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนั่นเองนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็รหัสที่เราตั้งผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับ ถ้าล็อกอินได้แล้วเราก็ลองเข้าระบบดูนะครับ